ไก่มันจะ
และแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องมินอา ครบรอบวันเกิด 3 ขวบนะคะ วันนี้เราเป็นธีมเจ้าหญิงนะคะ นี่เลย และนี่ก็คือแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ อันนี้เป็นเจ้าหญิงอะไรคะ
นี่นะคะแอร์อะไร แอเรียล
เอาเลยโอเค เธอเป็นเจ้าหญิงอะไรคะ
บีเปียว
เบล โอเคค่ะ เธอเป็นเจ้าหญิงเบล นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พยายามจะแบบจัดให้เป็นธีมเจ้าหญิงให้ได้นะคน ก็เจ้าหญิงได้เท่านี้แหละ นะคะ เจ้าหญิงได้เท่านี้ โอเค นี่เจ้าหญิงเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เจ้าหญิงเดินไปแล้วทุกคน นี่ค่ะ ไป นี่นะคะ ของกินของเรา
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มา
ก็แพ้ยามาเนี่ย
กินกัน ยังไม่มีเลย
แม่เลือกลูกมาใส่
นี่นะคะ เราเริ่มกินกันแล้วนะคะ
ใหญ่เกิน
นี่กินให้ดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไง
ดีมาก นี่เจ้าหญิงอันนาก็มานะคะ
แม่ก็ไป
มากันหมด
แม่บอกหลอด
มากันหมดนะคะ นี่ เธอกินขนมจีนกับอะไรอะคะ เธอ หมูก็มีไม่กินเหรอ
ลูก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 กิน
อันนี้นะคะ
แกะหมดเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ของนิกข้างหลังเป็นปีกนางฟ้านะจ๊ะ ไม่เบาอะ
เป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวค่ะ ก็ไม่ได้ธรรมดา
นี่ทำไมไม่เอาอันนี้ให้หมดก่อน
ไม่ได้เป็นเจ้าหญิงเขาก็แก่จะเป็นเจ้าหญิงของพึ่งไงยังไม่ใส่อีกแล้ว
ตอนนี้เจ้าหญิงเป็นไงคะ เจ้าหญิงหิวนมแล้วนะคะ ทุกคน
หาหมาเอง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงแอนนาไหม
อาจารย์อะไร
โอ้ให้
เจ้าหญิงค่ะ เจ้าหญิงสวยค่ะ
แม่มาม่าจ้ามาม่าจ้าตอนนี้น
นมค่ะ นม
มาม่าจ้ามาม่ามาม่า
เออนมไม่เป็นไรกินไปก่อนเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
กินอะไรต่อ
อ่า
แล้วก็กินนม
กินข้าวตอนเช้า
ข้าวกินแต่ตอนเย็น
ตอนเย็นก็กินแต่กินบะหมี่
มันกำลังบ้าเห่อ
โซเฟียได้ไปรอไปแล้ว ไปเถอะลูก
เพราะมันมีเบตาโก
นี่นะคะผู้ร่วมงานของเรา ว้าว
ตำหอย
เฮ้ย
ตำหอยดอง
อ่ะกินกินด้วยกันเอาไว้ตรงกลาง
แต่มีหอยนะคะ
รู้เลยว่าน้องเขารักใครอ่ะ ได้คนแรกเลยอ่ะ
เอาแน่นอนอ่ะ มันแบบ
พ่อมึงได้ก่อน
เอาเหรอ อันนั้นเขาไปนี่
น่ะคนหน้าปากซอยได้ก่อน
เออ อ่ะเต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อยค่ะเจ้าหญิงเต้นหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เราก็ใส่ชุดธีมเจ้าหญิงกันนะคะ นี่เรา4คน นี่5คนมาค่ะ มาธีมเจ้าหญิงตรงนี้ค่ะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้คือแขกผู้ร่วมงานนะคะ
มาแล้วแขกผู้ร่วมงาน
โอเคค่ะ มาเรามาถ่ายรูปกันอ้าวอันนา
อันนาไปทิ้งขยะก่อน
พี่ชายฉันทำไมเป็นอย่างนั้นอะ นี่นะคะทุกคนก็ แต่งตัวมาร่วมงานนะคะเดี๋ยวเรา
อ่ะนะ
นี่ตอนนี้เราจะต้องถ่ายรูปรวมกันนั่งนั่งนั่งดีๆยืนค่ะ อันนี้นะคะดิฉันก็คือแต่งตัวมาเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวนะคะแล้วก็น้องอารินแต่งตัวมาเป็นอะไรคะ
แอร์อะไรลูก
แอเรีย
แอร์
แล้ว
สโนไวท์ค่ะ
คุณล่ะคะ
อันนาค่ะ
น้องเพลงแต่งเป็นแอนนานะคะนี่แล้วนางเอกของงานนี้แต่งตัวเป็น
เบล
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเบลน่ารักมากนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนนะคะทุกคน
แล้วแต่งยังไงคะเนี่ย
แป๊บหนึ่ง แต่งเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวค่ะ
ไม่เหมือนเลย
อ้าวไม่เหมือนหรอ และลำดับต่อไป
ของแกะของขวัญของนากันเหรอ
และลำดับต่อไปนะคะเราจะมาแกะของขวัญน้องมินอาให้ของขวัญน้องมินอากันนะคะ
นั่งสิคะนั่ง นั่งสิคะ อาค่ะของขวัญค่ะขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะก่อน
โอเค ขอบคุณค่ะของอาม่า
แก้มก่อนหอมแก้มชื่นใจด้วย ชื่นใจด้วย
โอเค
ชื่นใจ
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 ถ่ายรูปคู่กันค่ะ ถ่ายรูปคู่กันหน่อยค่ะ1
ถ่ายรูปคู่กันก่อน
2 3
มองยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน เดี๋ยวอาม่าค่อยๆค่อยๆลูกเราต้องอย่าผลีผลา
แกะเลย
อ้าวเจ๊เพลงไปไหนเจ๊เพลงมาตรงนี้ เจ๊เพลงมาช่วยกันกับน้องเร็ว
มันจะช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยน้องแกะนาย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ช่วยลุ้นช่วยลุ้นของน้อง
เอ็นดูอ่ะ
ช่วยลุ้นของน้องเอาไปเลย
ไม่ใช่เลยนะเจ๊กลัวว่าทีเดียวมันขาดหมดเลย
ถ้าเจ๊ทำเนี่ย
มันจะขาดหมดเลย
อะไรหรอ
เห็นปะ คือไม่เก็บแล้วใช่ปะโถเนี่ย
รอแป๊บนึงอัดวิดีโออยู่
อะไรคะไหนดูซิ
เปิดค่ะเปิด
เจ๊แกะให้
เปิดค่ะ
มีน้ำเรามา
<laughs> ชุดสุ่มลำบากมากค่ะคน ชุดสุ่มที่น่ารักลำบากมากค่ะ
อ่า
แล้วดูเขาทำ
อ่ะขออนุญาตเอาถุงออกก่อนได้ไหมคะ
ได้อะไรคะ อะไรคะ อะไรหยิบขึ้นมาเร็วหยิบขึ้นมา
เอาจ้า
หยิบขึ้นมา
เอาไปใส่ใส่
อย่าไปบังคนนั้นเขา
เอาไปใส่ใส่นะ
ว้า
นี่นี่นี่ดู
ว
อ้าวโอ้ย
ไม่ต้องกางให้เขาดูหรอกไม่รู้หรอก
อ้าวนี่นี่นา
คนรู้จริงนะ
ชอบเปล่า
ว้าว ชอบ
แต่หน้าแบบ
<laughs>
ชอบแบบกำลังตกตะลึง ใส่เปล่าใส่เปล่าลองใส่เปล่า
โซเฟียโซเฟีย เปลี่ยนเป้า
อ่ะลองใส่
ใส่ก่อนใส่ชุดก่อนเร็ว
เปลี่ยนเป้า
ก่อนเลยเหรอ
ใส่ชุดก่อน
อ่ะนี่ไงเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยน
ก่อน
ไม่
อ่ะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เอาเว้ย อ่ะไม่เอาเหรอ
อ่ะเอาอันใหม่เอาอันใหม่ก่อน
กินทุกวัน
แกะอันใหม่เขาอยากแกะของขวัญอ่ะ
อันนี้ของใครอันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของอาม่าอ่ะแกะต่อแกะต่อ
แกะต่อ
อ่ะของพี่อารินอ่ะถ่ายคู่
ค่ะขอบคุณค่ะก่อน
แกะนั่ง
อันนี้ของพี่อารินนะคะ
ขอบคุณค่ะก่อน
นั่ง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 
นั่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน
อย่าแล้วดู
นี่ไงถ่ายรูป
ลูก อ่ะเธอ อ่ะนี่อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
มีนะ
จะเจอที่ผลิตไม่เหมือนกัน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนเลย
ยิ้มหวานอ่ะโอเคแกะได้ แกะได้ให้เจ๊เพลงช่วย
เจ๊เพียงช่วยกัน
ค่อยๆแงนะเดี๋ยวเจ็บมือ คือมันไม่เก็บแล้วใช่ไหมถุงไม่เก็บแล้วเนาะ
คนแค่ตามฟ้ามาวันนี้
แม่ซื้อ แม่โชว์พึ่งดิแม่
เธอถนัด นะ
I'm so sorry
แม่โชว์พึ่งดิ
อ่านน้องดึงน้องดึง
โอ้ย อันนี้ชุดแม่ใส่เนี่ย
แม่ใส่ตอนนี้แม่ใส่ สีม่วง
อ๋อไม่ได้นอนเลย ยังดีนะอีฟ้าไปส่งไปเพลงไม่ได้เพลง
กล่อง
โอ้ของขวัญเยอะแยะหมดเลยมีนาทำตัวไม่ถูกเลยเหรอ
อันนี้พี่เพชรดำ
อันนี้ของอะไร อันนี้อะไร
แป๊บเดียว
อะไรเนาะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ของพี่อาริน
ของพี่อารินซื้ออะไรอ่ะโอ้
ซื้ออะไรให้นะ
ย
พี่อารินซื้ออะไรให้น้องอ่ะ
หลานเลย
ได้ไม่เป็นไร
เจ้าหญิงเหมือนกันเหรอ
เอาไหวไหมไหวไหม
อะไร
ว้าวสวยจังเลยอากาศก่อน
กอดพี่เขาก่อนเร็วกอดเร็ว
ยิ้มยิ้ม กอดกอดกอดถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะกอดถ่ายรูป
อาหารเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ค่ะ
พอได้มาปุ๊บ
มีหน้าว่า
อ่ะต่อไป
ของใครคะ
ค่ะ
ดูของปลอมก็สวยเหมือนกัน ใครจะไปรู้วะเนอะ
ของป้าป๊าอ่ะ
อันนั้นของใครอันนั้นของ
แกะเลยเหรอ
อ่ะต่อต่อ
ใคร
ต่อ
อ่ะหนูฝากหนูให้น้องแล้วหนูถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ได้ใส่กับอันนา
เอาใหม่อ่ะ
อ่ะอันนี้เก็บไว้ตรงนู้นก่อนแม่ แม่เก็บไว้ตรงนู้นก่อน
อ่ะไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะให้พี่เพลงให้พี่เพลงให้พี่เพลงหันมาถ่าย เมน
เอาของพี่เพลงก่อนเอาของพี่เพลงก่อนเอาของพี่เพลงก่อน
มา
นางฟ้า
อันนี้หวานหนึ่งสองสาม
เขาถ่ายแล้ว
เขาชอบแกะ
เขาชอบแกะแล้วนี่ของใครอ่ะ
ก็ถ่ายไปแล้วนี่ไม่เป็นไรหรอก
ถ่ายแล้วเอาไม่เป็นไรมาของป้าป๊า
ป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าหนู
เกียง
ไม่เป็นไรนี่ก็แกะไปเถอะ
เอาของกูก่อนเลยของกูอันไหน
ยังไม่ได้ถ่าย
สีฟ้า
ไหนนี่ของฟ้านี่มา
มาของป้าป๊าก่อนมาป้าป๊ามาแล้ว
จ้ะถ่ายรูปยิ้มสวยๆ
หนึ่งสองสาม
หอมแก้ม
หอมแก้มป๊าป๊าด้วย
หอมแก้มนะ
หอมแก้มป๊าป๊า
มันไม่พอ อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว
โอเคอ่ะแกะอ่ะแกะแกะ
หอมแก้มไม่ดิ
ทำหน้าหนึ่งที่ลูก
แกะ
เอาตัวช่วยไปไหนอะ
อ่ะตัวช่วยมาเร็ว
แกะของฝันแกะของฝัน
อุ้ยโบสวยจังเลย
ตัวช่วยชุดลอก
จะต้องเอา
ขอไม่เก็บใช่ไหมไม่เก็บอันนี้นะ
เย็บให้ใหม่นะขอบมันลอกหมดแล้ว ขอบมันลอก
ไหน
เนี่ยที่เพชรใส่เนี่ย
อ๋อ
ขอบมันลอก
เอาไหมเอาไหมอันนี้เอาไหม เอาดิ เจ้าหญิงหมูใช่ไหม
ว้าวเจ้าหญิงหมู
เจ้าหญิงหมูแกะดูไหม
ในหอมแก้มป๊าป๊าหน่อย
อันนี้พ่อบอกว่ามึงเป็นเจ้าหญิงหมูเป็นหมูบอกว่า
ชุดค่ะชุดเจ้าหญิงหมู
เขาไอ้นี่เขาเป็นคนเลือกเอง
เจ้าหญิงหมู
ใน Shopee
เอาแกะเดี๋ยวแกะ
ได้งูตายละเจ้าหญิงหมูโอ้โหโอ้โหมันแบบมันใช่เลยใช่ป่ะคนอื่นคือแจ็คไม่ควรมา <laughs> ตอนนี้ใช่ป่ะ
มันหยิบเองว่ามันจะเอาอันนี้แกะ
เฮ้ยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะจะใส่อะ
มันใส่ไม่ได้ลูก
มานี่มาช่วย
ใส่สร้อยใส่สร้อยอ๋อมันต้องประกอบใหม่ลูก
ใส่มาใส่ลูกใส่ให้
เอาพ็อป
ว่ามันไม่อยู่อ่ะ
ต้องใส่เปียกผมเนี่ย
มันต้องเสียบเอาผมเข้าไป
เอาคาถาไปก่อนลูก คาถาไปก่อน
ไม่เคยจะมีด้วย
พ็อปเอาพ็อปด้วยโอ้ยมีตรงหูด้วยเหรอ
ว้ายไม่ได้ลูก
เอาแหวนแหวนแหวนเอาแหวนเอาใส่แหวนด้วย
ช่วยอ่ะใส่คอมาเดี๋ยวกิ่มช่วยลูก
นี่อะไร
ใส่คอสิคะใส่คอหน่อยค่ะ
นี่ต้องหูเหรอ อ๋อมันแบบบีบๆเหรอ
ยังไงวะ
นี่ไงเหมือน
ไงอามีนาใส่หูด้วย
เจ็บป่ะฮาลินเมื่อกี้เจ็บป่ะ ไม่เจ็บ
แจ็คเปิดไงวะอันเนี้ย
หนีบได้
เปิดไม่ได้ว่ะเปิดไม่เป็น ช่วยเฮียไม่ได้เลย
เจ้าหญิงยังไง
ตาลอง
เอาด้าน
ใส่แหวนใส่แหวน
เพชรเอาด้านเพชร มิน
โหใส่ข้อมือด้วยเอ้า
หนูใส่จากข้างหลังก็ได้ลูกแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนเข้าไปข้างหน้า
อ่าใส่แหวนด้วย
แป๊บนึงค่ะ
ใส่แหวนโอ้โหใส่สร้อยโอ้โห
โอ้โหเหลืองทั้งตัวเลยลูกเธอ
โอเค เอาใส่แหวนด้วยเอา
เช
โอเค
ดมีแหวนด้วย
เอาต่างหูด้วยเอา
เอา เดี๋ยวไปแกะต่อ
โอ้โห
เก่าแล้วด้วยนะ
อ่ะแลกกันโอเคดูแลให้
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเนี่ยสวยมากเลยค่ะ แต่ยิ้มหวานมองกล้องเลยค่ะมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
เสกให้เป็นหมูเลยเสกหไม้เป็นหมูเลย
นี่หมูนี่หมู
เอาหมูหมูเขา
แล้วไม่เอาของขวัญแล้วรอเอาวางไว้ก่อนลูกเอาวางไว้ก่อน
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย
นั่งด้วยนั่งด้วย
อันนี้วางไว้ก่อนค่ะเจ้าหญิง
เก็บไว้
แกะ
แกะแมนมีอะไรบ้าง
อ้าวพี่เอ็กซ์อันนี้ของใครพี่เอ็กซ์มาเร็ว เร็วๆมาถ่ายรูป อันนี้ของกูเอ็กซ์นะคะ อ๋อยูโรคัตตัดเค้กนั่นเองอ่ะ1 2 3
เอาไว้กิน โอเคว่าชอบไหม
เอาไว้กิน
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ลูกกินกัน
อ้าว
เดี๋ยวแกะข้างในก่อนแกะ
ชอบเลย
แกะเลยนะ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่
ไม่หิวหรอ
แกะข้างในก่อน
แกะข้างในแกะข้างในอ่ะแกะเลย แกะไปเลย
แกะเลยไม่ต้องอะไรอ่ะอะไรอ่ะอุ้ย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 
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ว้าวมีชาชัย
ชอบป่ะ หอมแก้มกูก่อน
หอมแก้มกูก่อนหอมแก้มกูก่อน
ชอบไหม
นี่น่ารัก
แก้มกินย่างหอมแก้มกินย่าง
ได้ทุกคนเลยดู
หอมแก้มกินด้วยเรา
ตอนเห็นกล่อง
ได้ครบเลย
แต่ไม่ยอม
ครบเจ้าหญิงเลยชอบตัวไหนหนูชอบตัวไหนอ๋อชอบเบลเหรอครบเลยครบเลยจะได้มีเพื่อนกันนะ
กูไม่ชอบแน่เลยว่ะ
นะ
เอาแน่ก่อนเอาของแม่ไว้ที่หลังไว้ที่หลังของนี้ก็รอ
ยืนดูทำหน้าดิ
ยิ้มกับมามะ
ยิ้มสวย
ยิ้มหวานสิลูกยิ้มหวาน
ตัวช่วยมันมาก
ไม่นา
แกะแกะแกะ
ไม่นา
ยิ้มหวานสิลูก
หันมองงี้ยิ้มสวย
หน้าเหมือนยิ้ม
อ่ะหอมแก้มถ่ายวิดีโอด้วยค่ะอ่ะหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มมามาด้วย
โอ้โหแล้วเหมือนจิ้มเลย
อ่ะแกะค่ะผู้ช่วยแกะ
คนแกะมัน
ๆต้องโหย สุดยอด
พี่เพชรช่วยพี่เพชรช่วย
เนี่ยนะ
เวลาเราต้องทำแบบนี้ของเราจะโดดเองเลย
อ่ะแกะ โอ้โหอันนี้มันแบบ ระวังโดนหน้าน้องลิน
แกะแน่นหนาติดแน่นหนา
ใครติดเนี่ยฮะใครติด
เอาคัตเตอร์มาดิ
ที่น่ารักติด
ติดแน่นหนา
ระวังแตกเอาคัตเตอร์มา ฉีก
เหนื่อยมาเลย
ไม่ โอ้ยโอ้ยเอาช่วยกันเอา ดูสิ
ช่วยกันแล้ว
มันคืออะไรเนาะมันคืออะไร
น่ะมือแอมก็เหมือนกัน
ฉันไม่กลัวมือแกฉันกลัวมือหน้าไอ้มินา
จับลูกไว้จับน้องไว้
กลายเป็น
โอเค
ไปเก็บลูกเก็บไปเลย
เดี๋ยวพี่เอเข้าอีกอ่ะ
แต่แดน
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเก็บ
คืออะไรเอ่ย
แผ่แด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 ่ อ่ะก่อนมิกกี้เมาส์กับมิกกี้เมาส์มีอันนี้ด้วย แผ่แด่แด่
นู่น
แด่
ยังไม่แกะยังไม่แกะมีอันนี้อีก
แผ่แด่แด่ แผ่แด่แด่
ดูก่อนมีอะไรดูอะไร
แผ่แด่แด่
คุกกี้ให้ลูกเหรอเนี่ย
คุกกี้ NP
ซื้อคุกกี้ให้ลูกเหรอ
คุกกี้ NP ให้ลูก
อุ้ย ใช่ของเพลงเลยที่เป็นกระเป๋า
นะขอดูหน่อยขอดูหน่อย นะขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง
แอมหันหน้ามาช่วยหนู ไม่เป็นไรหรอก
เขายิ่งอยากได้มิกกี้เมาส์อยู่
เอาอันนู้นของใครเร็วสีเขียว
อ่างเปาให้คืออะไรคะ นี่อ่างเปาให้อะไร
ก่อนดิลูก
อ่างเปาให้อะไร
ว้าว
กับอะไร
เอาไว้ใส่กับชุดนู่นลูกไว้ใส่กับชุดพี่เพลงลูก
นี่นี่นี่
มีนา ยิ้มหน่อยได้ของ
กระเป๋าคุณนายด้วยลูก
นี่อ่างเปาให้นะคะ
กระเป๋าคุณนาย
อ่ะฝากวางไว้อย่างนี้ก่อนวางไว้อย่างนี้ก่อน
ไปของกินอย่าจีบทิ้งนะลูก
เอาของเกมของเกม
เดี๋ยวของฟ้าสุดท้าย เอาเร็วอ่ะฉีกเลยลูก
อามีนาโอ้ยหูตองหูหลุดแล้ว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายยิ้มถ่ายรูปสวย
ถ่ายรูปก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ลอยได้ หน้าแบบเบอร์มากอ่ะฉีกลูก หน้าแบบเบอร์ฉีกเลยฉีก ดึงเลยลูกดึงจุ๊บเอาดึงเลยดึง
ของพี่เอค่ะ
อ้าวมีชุดแล้วก็ต้องมีรองเท้านะลูก
ๆไหนลองใส่ลองใส่ได้ไหม
ไปหน้าใส่สิลูกซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่า วิ่งน่ารัก ไปลูก
แม่ แหกขาไม่ดูหลัง
เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวลูก
ไม่เอา
นะเดี๋ยวลูกลองใส่ก่อนลูกใส่ก่อนใส่เข้าไป
ไม่ใส่
เอาไว้ค่อยใส่ไว้ค่อยใส่ไว้ค่อยใส่
เป็นต้นนะ
ไม่ได้กงหูใหญ่กงให้
ยิ้มหวานนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เอา
ยิ้ม
เอาไปซื้อของเล่น
ยิ้มยิ้ม
เอาไปซื้อของเล่นลูก
หอมกองก่อน
เดี๋ยวซองแดงคือทิ้ง
อันนี้นะคะทุกคน
มาลูกเปิดมาดู20
อุ้ยมีเหรียญอ่ะเหรียญเหรียญเหรียญ
มีเหรียญด้วย
เออเดินมาเบา เออ
โอเคนะ
เริ่ม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องพูดอันนี้ก่อนหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป happy birthday น้องมินอานะคะ ไปค่ะ เปิดเลย music
ได้แล้ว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  ได้แล้วได้แล้ว
มามี
สวย
เป่าเป่าเค้กก่อนเป่าเค้ก
ทางนี้เราอ่ะทางนี้ To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เล็งอยู่เล็งอยู่
Happy birthday เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
ป๊าป๊านั่งลงเลยเดี๋ยวได้เห็นหน้าป๊าป๊าด้วย
ไอเนี่ย
มันพับ
ยิ้มหวานเลยค่ะ มีนายิ้มหวานเลยค่ะ มีนายิ้มหวานเลยค่ะ
มันหมดแล้ว
ก่อนไง Happy birthday to you Happy happy birthday to you เราใช้อันนี้ไง Happy birthday to you อ่ะพอ
พอแล้ว
วันเกิดนะคะ เป่าเลย
อันนี้เป่านี้อันนี้อันนี้ครั้งนี้เป่า เป่า
แรงๆลูก
อีกทีนึง
บูดเลยบูดบูด
อีกทีนึง
อีกทีลูกอีกที
เป่าเป่า
เป่าเลยค่ะ เป่าเลยค่ะ เดี๋ยวพังนะคะ
อันนี้พังนะคะ เป่าเลย
เป่าเลยค่ะ เป่าค่ะ ปูด
อีกอันนึง
อีกทีนึงหนึ่งสองสาม
ป๋าเปิดไฟเลยดิ
ป๋าเปิดไฟ
ใช่ค่ะ อันนี้พี่เกมให้นะคะกับเจ๋งนี่พี่เกม เอามาให้ของขวัญวันเกิดน้องมินอานะคะ
โทษ ลูกโทษ
พี่เกม
เร็วละลายแล้วเร็ว
อันนี้ครอบครัวเรานะ น้องมินอาชอบใช่ไหมคะ
ไปไปตัดเค้กกัน
โอเคเอาไปอ่ะน้องมินอาน้องมินอาถ่ายรูปหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้ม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 
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ยิ้มสวย
อ่ะยิ้มหวานทีค่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไอ้ตัว
ๆอามีนาแจกเค้ก
แจกเค้กเดี๋ยวแจกเค้กเดี๋ยวแจกเค้ก
เจ้าหญิงแสนฟางใส่ต้มหูเด็ดจริงเหรอแบบทอดให้
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ให้ผู้ชายคนนั้นกินข้าวกันนะคะสดชื่นเลยอ่ะ
อร่อยไหม กินเจ้าหญิง พื้นเข่งมากเลยนะคะตอนนี้ เอาว่า เดี๋ยวให้คุณเจ้เขาไปตำให้
กลับบ้านนอนเลย
พรุ่งนี้ก็แต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว
ไม่ไป
พรุ่งนี้ก็แต่งตัวเหมือนเดิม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 
ไม่ไปลูกปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้ว
ดีใจด้วยนะ
เปิดเทอมก็ใส่ชุดเหมือนเดิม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 
เออโอ้ตายละ
แล้ว
มันตรงนี้หมดเลยอ่ะ ใครต่อย
ก็ดกเองก็ใส่ชุดแบบนี้มาทำไม
เดี๋ยวเอาถุงมาให้มั่งนะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเก็บเข้าไปเหมือนเดิม ดีมาก ไม่เดี๋ยวจะเก็บนะ ว่าจะเจอว่าใจหรือเปล่า
어느 높은 산에 긴 머리를 가진 라푼젤이
อ๋อลาพันเซลอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทำเป็นผมอย่างนี้ด้วยนะลูกฉัน
นี่มันหัวคอยของแม่มด
จะฮะหัวคน
หอคอยของแม่มด หอคอยกับแม่มด
อ๋อหอคอยกับแม่มดลาพันเซลใช่ไหมลูก
โอเคโอเค
พี่เป็นแบบเนี้ย แต่ว่าพี่เป็น โอ้ยทุกท่านก็ อ้าวไป
ได้มีหมาแล้วลูก
ทำไมหมาเกาหลีตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ ถ้าหมา
ตอนนี้เสียงอย่างเงี้ยหายไปไหน
ใครตกเปล่า ใช้เบอร์ไหน
นี่
ไงโทรแล้วเนี่ย
แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะอยู่ห้องเปล่า
มาไว้ตรงนี้เสียบไม่อยู่
หรือมามาเปล่า
อ่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะยกเว้น
คุณย่ามา สวัสดีค่ะ
โน่นโน่น
เจ้าหญิงคุณย่ามา
สวัสดีค่ะแม่
ไม่สนใจแม่เจ้าหญิง
เธอฉันปิดประตูบ้านเลยนะ
บ๊ายบาย
ยุ่งอยู่เลย
เขายุ่งอยู่ มันอะ
นี่ดูดิเขายุ่งเขาเต้นอ่ะเต้นเพลงเดี๋ยวเต้นหน้าจอทีวี เนี่ยไปแล้วเขายุ่งอยู่แม่ เห็นไหม เต้นอยู่ นี่ ยุ่งอยู่ยุ่งอยู่เจ้าหญิงยุ่งอยู่
ได้เป็นทีมเลย
ไปแล้วนะตรงนี้นะครับ
ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพ่อบ๊ายบาย
และก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราอาบน้ำไปกลับบ้านค่ะ กลับบ้านสุขสันต์วันเกิดน้องมินอานะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย Happy Birthday ค่ะบ๊ายบายมาอีกนะ
ไป
โอเคไป ไปค่ะ